เครื่องบินขับไล่ไทย fighter jet MIG สี่สิบเอ็ด รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นหนึ่งในโครงการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของภาคการบินทางทหารในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญของกองทัพอากาศไทยในด้านเทคโนโลยี ความเร็วระบบล่องหนและศักยภาพโดยรวมเริ่มต้นจากภายนอก MIG สี่สิบเอ็ด มีดีไซน์ล้ำอนาคตที่สะดุดตาทันทีเมื่อมองเห็น ตัวเครื่องถูกออกแบบด้วยเส้นสายคมชัดที่ช่วยเพิ่มความสามารถในการพรางตัว โดยใช้วัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์เคลือบทั่วทั้งลำเพื่อลดการสะท้อนสัญญาณ ตัวโครงสร้างผลิตจากโลหะผสมไทเทเนียมและวัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบา ทำให้มีทั้งความแข็งแรงและความคล่องตัว หลังคาห้องนักบินทรงโค้งผสานเข้ากับลำตัวอย่างแนบเนียน ขณะที่ช่องไอพ่นคู่ด้านท้ายบ่งบอกถึงพลังมหาศาล ภายนอกถูกพ่นด้วยสีเทาด้านแบบพรางตัว พร้อมตราสัญลักษณ์กองทัพอากาศไทยและธงชาติ สะท้อนทั้งภาพลักษณ์ที่ทันสมัยและอัตลักษณ์ของชาติ ปีกทรงเดลต้าพร้อมขนาดถูกออกแบบมาเพื่อการบินที่ระดับความเร็วเหนือเสียงขั้นสูง ทำให้ MIG สี่สิบเอ็ด มีรูปลักษณ์ที่ทันสมัยและดุดันที่สุดในสนามบินใด ๆ เข้าสู่ภายในห้องนักบินของ MIG สี่สิบเอ็ด คือศูนย์บัญชาดิจิทัลที่ล้ำสมัย ถูกออกแบบโดยเน้นความสะดวกและประสิทธิภาพของนักบิน แผงควบคุมหลักเป็นหน้าจอสัมผัสพาโนรามาแบบดิจิทัลแทบทั้งหมด แทนที่ปุ่มและสวิตช์แบบดั้งเดิม พร้อมระบบแสดงผลเสมือนจริงที่ฉายขึ้นตรงบนกระบังหมวกนักบิน ทำให้นักบินไม่ต้องละสายตาจากท้องฟ้า ระบบกล้องและเซ็นเซอร์รอบทิศทางทำให้สามารถมองเห็นภาพสนามรบแบบ สามร้อยหกสิบ องศาได้แบบเรียลไทม์เก้าอี้ดีดตัวได้รับการออกแบบใหม่ สามารถทำงานได้แม้ที่ความเร็วเหนือเสียงระดับสูงและความสูงมาก การจัดวางทั้งหมดเน้นความสบายและลดความเหนื่อยล้าของนักบินในการปฏิบัติการต่อเนื่องยาวนาน ในด้านสมรรถนะ MIG สี่สิบเอ็ด เป็นหนึ่งในเครื่องบินที่เร็วที่สุดในโลก มันถูกออกแบบมาเพื่อให้ทำความเร็วได้มากกว่า Mach สี่จุดสาม โดยใช้เครื่องยนต์ ramjet และสแครมเจ็ตรุ่นใหม่ สามารถบินได้ที่ระดับความสูงมากและเหมาะสมกับภารกิจสกัดกั้นระยะไกล อัตราส่วนแรงขับต่อน้ำหนักสูงกว่ารุ่นก่อนมาก ทำให้สามารถไต่ระดับเกือบตั้งฉากและรักษาความเร็วเหนือเสียงได้โดยไม่ต้องใช้ afterburner ระยะปฏิบัติการก็โดดเด่นเช่นกัน ด้วยพิสัยบินกว่า เจ็ดพัน กิโลเมตร เมื่อเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ระบบควบคุมการบินใช้ เอ ไอ ช่วยนักบินได้ทั้งในด้านการตัดสินใจและการบินอัตโนมัติ เรดาร์รุ่นใหม่สามารถตรวจจับเครื่องบินล่องหนในระยะไกลได้ ทำให้ MIG สี่สิบเอ็ด ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินที่เร็ว แต่ยังเป็นตาดวงใหม่ของสนามรบทางอากาศ ด้านระบบความปลอดภัย MIG สี่สิบเอ็ด มาพร้อมนวัตกรรมใหม่หลายประการเพื่อปกป้องทั้งเครื่องและนักบิน มีระบบป้องกันขีปนาวุธล้ำยุคที่ใช้พลังงานทิศทางสูงในการทำลายภัยคุกคามก่อนเข้าถึงตัว ระบบ เอ ไอ คอยตรวจสอบสภาพการบินและการคุกคามจากศัตรูตลอดเวลา พร้อมปล่อยกับดักความร้อนชาฟอร์และสัญญาณรบกวนอิเล็กทรอนิกส์อัตโนมัติหลังตรวจจับภัยคุกคามได้ ห้องนักบินและกระจกถูกเสริมให้ทนแรงกดอากาศสูง ขณะที่ชุดนักบินถูกออกแบบให้รองรับแรง G ระดับสุดขีดเพื่อป้องกันอันตรายจากการบินเชิงรุก นอกจากนี้หากนักบินหมดสติระบบยังสามารถสั่งให้เครื่องกลับฐานโดยอัตโนมัติ จุดขายเฉพาะของ MIG สี่สิบเอ็ด คือการผสมผสานความเร็วเหนือชั้น ความสามารถในการสกัดกั้นระดับความเร็วเหนือเสียง และเทคโนโลยีพรางตัวที่เหนือกว่าคู่แข่ง มันสามารถบินได้ทั้งแบบขับโดยมนุษย์และกึ่งอัตโนมัติด้วย เอ ไอ ซึ่งทำให้ยืดหยุ่นกว่าหลายรุ่น สำหรับกองทัพอากาศไทยนี่คือการยกระดับขีดความสามารถด้านการป้องปรามและเสริมภาพลักษณ์ทางทหารในภูมิภาค นอกจากนี้ยังสามารถปรับใช้ได้หลายภารกิจ ทั้งสกัดกั้นการลาดตระเวนและแม้กระทั่งภารกิจใกล้ขอบอวกาศ จึงนับเป็นเครื่องบินรบอเนกประสงค์ของอนาคตอย่างแท้จริง ในด้านราคาการประเมินอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์ต่อหนึ่งลำขึ้นอยู่กับการติดตั้งอุปกรณ์และระบบสนับสนุนเพิ่มเติม แม้จะเป็นการลงทุนที่สูงแต่ก็คุ้มค่าเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีที่ได้มา สำหรับประเทศไทยการจัดหา MIG สี่สิบเอ็ด ไม่เพียงแต่เป็นการเสริมกำลังรบ แต่ยัง